สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ดิฉันนางพิมพ์ใจ วงศ์อนุนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มาตรวจสอบพื้นที่ความเสียหายนะคะ ทางด้านการเกษตรนะคะ โดยเฉพาะข้าวนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันอยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านโนนละม่อมนะคะตำบลบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
นางบุญเรืองศรีเชียงสาเกษตรอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ และนักศึกษาฝึกงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายแปลงข้าวของเกษตรกร ที่ประสบอุทกภัยน้ำเอ่อล้น จากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ ณ บ้านโนนละม่อม หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น นอกจากตำบลบ้านไผ่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้ว ยังมีตำบลเมืองเพีย ตำบลหัวหนอง รวมทั้งสิ้นสามตำบลในอำเภอบ้านไผ่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้
หมู่สี่ตำบลบ้านไผ่ ซึ่งมากับคณะกรรมการตรวจสอบระดับหมู่บ้านนะคะ ว่าเพราะว่าจากการรายงานเข้าไปมีเกษตรกรที่มีพื้นที่เสียหายนะคะอยู่ที่ ห้าสิบรายพื้นที่สามร้อยกว่าไร่นะคะเราก็เลยได้ออกมาติดตามในการตรวจสอบพื้นที่ก็ปรากฏว่า พื้นที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็คงจะได้ ให้ความช่วยเหลือ ในส่วนของการรายงานต่ออำเภอต่อจังหวัดต่อไป
ค่ะในในส่วนนี้นะคะก็อยากให้ท่านเกษตรอำเภอนะคะฝากถึงเกษตรกรที่ หลังจากน้ำลดนะคะและเกษตรกรเนี่ยเราจะมีวิธีการ ปรับปรับตัวยังไงให้เข้ากับ ในช่วงของน้ำลดนะคะในส่วนของด้านการเกษตรค่ะ
ในในส่วน หลังจากนี้นะคะเราก็คงดูสภาพพื้นที่ ว่ามันมีพื้นที่ที่อายุสั้นนะคะใช้ปริมาณน้ำน้อย ที่จะสร้าง ก่อให้เกิดรายได้ในระยะสั้นนะคะก็ก็ คงจะประสานในส่วนของท้องที่ท้องถิ่นและก็หน่วยงานของภาครัฐนะคะเพื่อหาทางช่วยเหลือเกษตรกรต่อไปก็อยากฝากนะคะ ในส่วนของ ภาครัฐเราก็จะช่วยเหลือเต็มที่นะคะก็ก็ฝากในเรื่องของ กำลังใจนะคะ อยากให้เรา ต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ
ค่ะเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเกษตรกรนะคะที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะคะพายุเตี้ยนหมู่นะคะซึ่งอยู่ใกล้กับ ใกล้กับแก่งละวาค่ะในบริเวณนี้ประมาณสิบรายค่ะที่เห็นเป็นทะเลอยู่นี่นะคะ สิบรายที่ที่เสียหาย นะคะ เดินไม่ได้นะคะ ต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการตรวจสอบความเสียหายค่ะ วันนี้นะคะทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ก็ไม่ได้มาเฉพาะแค่เจ้าหน้าที่สำนักงานนะคะ เราก็ยังมี เอ่อเนาะนักศึกษาฝึกงานแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ นายชมพลญาติวงศ์นะครับ นักศึกษาสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ชั้นปีที่สี่นะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ค่ะวันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่นะคะได้ออกมาตรวจสอบพื้นที่ของเกษตรกรบ้านโนนละม่อมตำบลบ้านไผ่นะคะซึ่งมี เกษตรกรที่มีพื้นที่เสียหายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบกว่าไร่นะคะเกษตรกรที่ประสบภัยอยู่ที่ห้าสิบรายซึ่งจากการมาติดตามวันนี้นะคะก็จะมีท่านกำนันนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็คณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายในระดับตำบลออกมาร่วมด้วยนะคะจากสภาพพื้นที่ที่เราได้ออกมาตรวจสอบนะคะปรากฏว่าเกษตรกรประสบภัยในพื้นที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางสำนักงานเราจะได้ ขอความช่วยเหลือจากกรมส่งเสริมการเกษตรต่อไปค่ะ
ตอนนั้น ตัดคล้องใช้นี่ถืออยู่บ่รอบอ่ะ